ลิซ่าได้รับรางวัล Best K-pop เน็ตเกาแซะเลยว่าเป็น K-pop ได้ยังไง
미 국 유 명 대 중음 악 시상 식인 2024 MTV 비디오 뮤 직 어워 드에서 K-팝 가수 들의
ไม่ใช่นักร้องไทยหรอก่อนจะมีพลเมืองดีนะครับเข้าไปลุมด่าว่าเออหยุดเถอะเศร้าสาเศร้าเศร้าเศร้าเห็นเขาดีกว่าไม่ได้เลยเลยชีวิตเนี้ยเธอ และคลิปนี้สนับสนุนโดย
รู้ไหมครับว่าทำไม Egg All Day โทสแซนด์วิชแนวตั้งและอาหารเกาหลีถึงถูกใจสายเกาสายแฟสายกินจนมีรีวิวและดาราชื่นชอบมากมายขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่ามีแซนด์วิชเด็ดหลายหน้า หรือแม้แต่เมนูฮิตอย่างเฟรนช์ฟรายเช็คปาปริก้าเช็คแฮมชีสเบคอนชีสไก่กรอบกิมจิโคสลอปากโกเด้นฟิชกุ้งอิบิคัตสึเนื้อแองกัสบูโกกิคอนด็อกชีสยืดบูเดชิแกะรามยอนในซุปกิมจิรามยอนบูโกกิเนื้อโชยุ garlic เนื้อข้าวผัดกิมจิข้าวผัดกะเพราไฟลุกทานคู่กับข้าวญี่ปุ่น สุดยอดไปเลยน้ำมีชานมไต้หวันชาเขียวญี่ปุ่นกาแฟอิตาลีน้ำส้มยูสุโกโก้เข้มข้นโอวัลตินภูเขาไฟนมสตรอเบอรี่เกาหลีนมคาราเมล fresh cream นม brown sugar บูรินจิโซดาวินลิ้นจี่ทานคู่กับมาร์ชเมลโล่ป๊อดหลายคักไปกินถอดสูสสิดีขนาดนี้
ร้าน Egg All Day มีทั้งหมด 3 สาขา หมู่บ้านกลางเมืองบางนาวงแหวน สาขา Design Village บางนา สาขาสนามบินนานาชาติภูเก็ต มีทั้งแบบนั่งร้าน take away และเดลิเวอรี่ สนใจโทร 0842891451 Egg All Day Every Day Your Toast Day.
그룹 블랙핑크 리사는 솔로곡 Rockstar로
블랙핑크 리사는 솔로곡 Rockstar로.
블랙핑크 리사와 세븐틴 등 K-팝 스타들이
ในเกาหลีใต้เองนะครับข่าวลิซ่านั้นได้รับ Best K-pop ก็ตื่นตัวกันพอสมควร เพราะว่ามีศิลปินของ K-pop ได้รับอยู่ 2-3 วง มีการทำสกู๊ปข่าวเขียนกันเฉพาะของลิซ่าเนี่ยเนาะน่าจะ 40 กว่าเพจ โดยทาง W Korea นะครับลงไว้ว่างาน VMA ปีนี้ลิซ่ากับวง LE SSERAFIM อ่านชื่อผิดขออภัย ได้รับความสนใจจากแฟนๆ เป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าปีนี้ลิซ่าจะได้รับรางวัล Best K-pop ในเพลง Rockstar และก็ไม่มีเพื่อนๆ member Blackpink เหมือนตอนกับ Best K-pop 2022 ในเพลงลาลิสา แต่ถ้าว่าเธอนั้นก็สามารถเดินพรมแดง แล้วก็รับรางวัลด้วยรูปลักษณ์อันทรงพลังได้เหมือนเคย โดยการแสดงเพลง New Woman แล้วก็ Rockstar ในเวอร์ชันเรียบเรียงใหม่นี้ ก็แทบจะทำให้การแสดงในครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของเธอไปเลย อันนี้สื่อเกาหลีใต้เขาชมแบบนี้เลย และนอกจากนี้แล้วนะครับ Elle Magazine เขาก็ได้ออกมาเขียนด้วยว่า ด้วยรางวัล Best K-pop ที่ลิซ่าได้รับเนี่ยในปี 2024 จาก MTV เนี่ยก็จะเรียกว่าลิซ่านั้นเป็นนักสะสมรางวัลได้เลย คือรางวัลเยอะมาก ก็คือจะชมว่าออกอะไรมาก็ปัง ไล่มาตั้งแต่ลาลิสาจนถึง Rockstar คือได้รางวัลตลอดการันตีได้เลย ไม่ใช่ว่าโอ้เชียร์กันแต่ในด้อมอวยโบโบเบเบนะจ๊ะ มีรางวัลการันตีจ้ะ Elle เขาก็เลยสื่อไว้ประมาณนี้ ส่วนสื่อของกีฬาในเกาหลีใต้เองนะครับก็ออกมาเขียนชมหุ่นของลิซ่าด้วยเป็นคอลัมน์เลยแหละ เขาบอกว่าลิซ่านั้นนะมีความเป็น visual ที่สูงมากๆ และในครั้งนี้เองเธอก็ได้มาโชว์ลาย LS พร้อมกับ hood รัดสุดเก๋ โดยชุดนี้นะครับมาจากแบรนด์ Mugler เป็นชุดที่ custom พิเศษมาสำหรับลิซ่าเพื่องานนี้จริงๆ จริงๆไม่ได้มีแค่ชุดนี้นะครับหลายๆชุดเองก็ custom มาพิเศษด้วยสำหรับในงาน MTV ครั้งนี้จริงๆ ไล่มาตั้งแต่นู่นเลย ชุดรับรางวัลในงานครั้งนี้ก็ custom พิเศษจากแบรนด์หลุยส์วิตตองหรือแม้แต่ชุดที่แสดงบนเวทีนะครับก็ custom มาจากแบรนด์คอมฮาสแต่ได้เลยก็คือเครื่องประดับเนี่ยทาง Bvlgari เล่นใหญ่ใส่เต็ม จัดให้แน่น ๆ เลย มูลค่าก็เอาเรื่องอยู่ เขาบอกว่าชุดของลิซ่าเนี่ยเป็นเดรสที่มีความโดดเด่นสูงมาก แน่นอนครับว่ามันถูกออกแบบมาอย่างประณีตนั่นจึงทำให้total look ของลิซ่านั้นดูมีเสน่ห์และก็ดูหรูหรา ทั้งจากงานออกแบบที่เป็นสไตล์แบบผสมผสาน โดยรวมเนี่ยชุดเนี่ยเป็นโทนแบบนูดอ่อนๆ แต่ทว่ารายละเอียดที่หน้าอกของชุดที่มันค่อนข้างดีมันก็เลยทำให้ภาพรวมนั้นดูหรูหราเข้าไปอีก มันเป็นการตอกย้ำสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ของเธอได้อย่างดี อีกทั้งเธอนั้นก็ได้เพิ่มความสง่างามด้วยเครื่องประดับจากบูการี ทั้งสร้อยคอรวมไปถึงแหวนหลากสีสัน นั่นก็ยิ่งทำให้ภาพรวมแบบดูหรูหราเข้าไปอีก เป็นการตอกย้ำสถานะของลิซ่าในฐานะแฟชั่นไอคอนได้อย่างดี ทั้งที่มีเอกลักษณ์มีความเป็นไอคอน รวมไปถึงความรู้ด้านแฟชั่นของเธอเนี่ยแบบมีความสมบูรณ์มากๆ จริงๆสื่อของเกาหลีใต้เองนะครับเขาจะทราบกันดี ทั่วๆเลยแหละว่าจริงๆนะ blackpink นั้นเลือกเสื้อผ้าเองเลือกเครื่องประดับกันเอง โดยเฉพาะลิซ่านะครับตอนที่เป็น brand ambassador ของบูการีประจำประเทศเกาหลีใต้ ช่วงนั้นทางแบรนด์เนี่ยนะครับส่งเครื่องประดับให้กับลิซ่ามาเลือกใส่ได้ตามใจชอบเลย จนสื่อหลายสื่อนะครับก็เลยทราบว่าพวกเธอนั้นเลือกสไตล์ mix and match กันเอาเอง อีกอย่างหนึ่งก็มีบทสัมภาษณ์ออกมา จนสื่อเกาหลีนะครับส่วนมากจะทราบแล้วก็ชมเธอว่ามีความรู้แฟชั่นที่ดีมากๆ แล้วก็สไตล์การแต่งตัวของเธอนั้นมีเอกลักษณ์จริงๆ หลักๆสื่อของเกาหลีใต้นะครับก็จะชมลิซ่าหนักมากเลยว่า stage ดี ชุดดี ยกเว้นในบอร์ดของเกาหลีใต้นะครับก็จะมีความคิดเห็นต่างๆออกไป ในบอร์ดพันทิปของเกาหลีใต้นะครับมีการแสดงความคิดเห็นที่แบบเยอะมากกระทู้บางกระทู้เนี่ยนะครับมีข้อความ100 200ข้อความเลยทีเดียว โดยเฉพาะกระทู้ไหนนะครับที่มีการพูดแบบเหยียดนิดๆเหยียดหน่อยๆก็จะได้รับความนิยมจะติดอันดับกระทู้ฮอตในบอร์ดไปเลย อย่างในบอร์ดนี้นะครับติดอันดับ 2 กระทู้เลย เป็นกระทู้ฮอตของบอร์ดเลยอันดับ 3 แล้วก็อันดับ4ลิซ่าทั้งนั้น คือเป็นไอดอลชาวต่างชาติที่มีกระทู้ในบอร์ดพันทิปเกาหลีขึ้นเทรนด์สูงๆอยู่บ่อยมาก และรอบนี้ได้รับรางวัล Best K-pop ด้วยจะรอดหรือ เฮ้อไม่รอดจ้ะ มีการตั้งกระทู้นะครับหลาย ๆ กระทู้ในบอร์ด เพื่อปลุกความเกลียดชังของเธอเนี่ยให้ชัดเจนขึ้น โดยเอาข้อความที่ผู้ชมในบอร์ดแคสมาแปลงลง ไม่ว่าจะเป็นในทวิตเตอร์หรือว่าในเว็บไซต์นี่แหละเอามาแปลงลง ว่าเอ้ยว่าเวทีเนี้ยลิซ่านั้นโดนด่าเยอะนะอินเตอร์ว่าเยอะเลยว่าแย่มากแสดงแย่มาก เว็บข่าวประเทศนั้นประเทศนี้ก็เอามาบอกว่าเป็นการแสดงที่ห่วยแตก จนทำให้การแสดงนั้นดูแย่ไปหมด เอาจริงๆก็คือเป็นกระทู้ล่อเมานั่นแหละ แล้วก็ได้ผลจริงๆ มีการแสดงความคิดเห็นกันมากมายครับนับร้อยร้อยความคิดเห็นเลย ทั้งส่วนที่เห็นด้วยกับส่วนที่แย้งเขาบอกว่าจริงๆอ่ะก็เห็นกันอยู่ว่าลิซ่านั้นร้องเพลงแทบไม่ได้เลย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเธอนั้นคิดจะออกโซโล่เดี่ยวในอเมริกา แล้วก็มาร่วมงานประกาศรางวัลในครั้งนี้ บางคนเขาก็บอกว่าเธอนั้นเป็นนักร้องเคป๊อปอยู่อีกหรอ ไม่ใช่นักร้องไทยหรอกหรอ อันนี้เขาคงรู้แหละ แต่ว่าตั้งใจที่จะมาแซะ และก็บางคนก็รู้ทันไงว่าแหม กระทู้นี้จบงานยังไม่ทันไรเลย สร้างเร็วมาก แปลเร็วมาก 8 นาทีขึ้นเทรนด์ไวเวอร์อารมณ์ประมาณว่าคงจะงามมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วสินะ และสุดท้ายนะครับก็มีคนเข้าไปแย้งถึงเรื่อง lip sync แล้วก็โชว์แย่ โดยเฉพาะที่บอกว่าลิซ่านั้น lip sync เนี่ยเอาจริงๆมีคนแย้งเรื่องนี้เยอะเลย เขาบอกว่าลิซ่านั้นไม่ได้ lip sync หรอกเพียงแต่ว่า backing track ในบอร์ดแคสมันดังกว่าเสียงที่เธอนั้นร้องอยู่บนเวทีก็เท่านั้นเอง บางคนเขาก็บอกว่าบ้าไปแล้ว ขนาดจบงานยัง react จนสติแตกกันขนาดนี้จะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยว่าในอนาคตเนี่ยเธอจะได้เห็นลิซ่าในงานเดี่ยวอีกแน่นอน ถ้าปล่อยลิซ่าไปงานเดี่ยวแบบนี้บ่อยๆเนี่ยคุณจะควบคุมเธออยู่หรอ เพราะว่าเธอนั้นก็จะดังขึ้นอีกส่วนพวกคุณนะก็จะสติแตกกันเข้าไปอีกคุณจะทนกันไหวเหรอเนี่ยจริงๆในบอร์ดนี้นะครับก็มีแฟนคลับของศิลปินคนอื่นนั่นแหละเข้ามาแซะเธอเยอะแล้วก็มีการลากศิลปินคนนั้นคนนี้ออกมาบอกเธอแฟนคลับคนนั้นสิแฟนคลับคนนี้สิอิจฉาเหรอเธอทำไม่ได้เธอก็อิจฉาเขาเหรอ ชีวิตนี้เธออยู่ได้ด้วยแรงอิจฉาจริงๆมีการลากกันไปมาด้วยนะฮะจริงๆผมไม่พูดละกันว่าเป็นแฟนคลับใครบ้างแต่ว่าวันใดวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมทนไม่ไหวเดี๋ยวผมจะไล่มาตั้งแต่ต้นจนจบให้เลยเอาให้มันปะฉะดะกันไปเลยชาวเน็ตของเกาหลีใต้นะครับจริงๆก็ช่วยอธิบายไว้ดีมากคนที่เขามีวุฒิภาวะที่ค่อนข้างดีคนที่เขามีความรู้มีความใจเย็นมีสติปัญญาเขาก็เอาเข้ามาอธิบายเขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นเหมือนจะบอกว่าพวกที่ชอบแซะลิซ่าเนี่ยเธอเป็นประเภทคนที่แบบว่าเห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้เลยหรือหยุดเถอะพวกเฮ้าเนี่ยเอื้อมละอามุสูเลวเศร้าซาเต็มบอร์ดเต็มยังเบิดเลวเล่นประเด็นนี้มาก็ตั้งแต่เพลงมันนี่ตอนนี้เธอก็ยังไม่รู้จักผักจากผ่อนไม่เบื่อกันบ้างเลยลือส่วนบางคนที่เขาอ่านมาจากเว็บไซต์อื่นเนาะที่รู้สึกว่าเฮ้ยโชว์ของลิซ่าก็ไม่ได้แย่นี่เขาก็เอาเว็บไซต์อื่นที่เป็นแบบการแสดงที่ดีที่สุดมาเขาบอกว่าจริงๆการแสดงของลิซ่าเนี่ยก็เป็น top ของงานในบางสื่อเหมือนกันนะลิซ่านี่กลายเป็นประเด็นร้อนตลอดเลยเนาะถึงขนาดต้องรวมตัวกันขนาดนี้เลยเลยอันนี้เขาหมายถึงกลุ่มแอนตี้นะที่รวมตัวมากดเธอโอ้มันเยอะมากอะและคนที่เข้ามาแย้งแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นแบบว่ามีภาวะผู้นำมีความเป็นปุถุชนก็เยอะมากๆอันนี้ก็ทำให้ผมนึกถึงคำพูดของยองจีที่เคยพูดออกมาในรายการที่ลิซ่าไปเป็นแขกรับเชิญโดยยองจีบอกว่าลิซ่านั่นคือความภาคภูมิใจของคนไทยและก็เป็นความภาคภูมิใจของคนเกาหลีด้วยมันยากมากๆเลยที่จะเห็นอะไรแบบนี้ในปัจจุบันก็คือคนรักลิซ่าเยอะมากๆในเกาหลี เพราะว่าหากเราย้อนกลับไปในสมัยก่อนตอนเดบิวต์ใหม่ๆเนาะจะไม่ค่อยมีใครเข้ามาแก้ต่างให้กับลิซ่าเสียเท่าไหร่เพราะแฟนคลับของเธอในเกาหลีใต้นั้นไม่ได้มีมากพอส่วนที่มีอยู่ก็ไม่ได้ค่อยอยู่ตามบอร์ดที่คอยมาแก้ข่าวหรือว่า PR อะไรให้สมัยก่อนการสมัครบอร์ดในเกาหลีใต้เนี่ยมันยากพอสมควรเพราะมันต้องใช้มือถือใช้เบอร์โทรศัพท์ในการ verify ฉะนั้นแฟนคลับที่เป็นฝั่งอินเตอร์เนี่ยนะครับก็จะรู้สึกว่าฉันจะต้องทำให้พวกเขาเห็นแล้วล่ะว่าลิซ่านั้นก็มีดีเหมือนกันเธอนะมีความสามารถเธอสมควรที่จะได้รับการสนับสนุนก็ทะเลาะกันไป3 4 5 6 ก็กลายไปเป็นลิลลี่ในปัจจุบันนั่นแหละและปิดท้ายด้วยบิลบอร์ดละกันคลิปที่แล้วเนี่ยว่าเขาไปเยอะในบิลบอร์ดเองนะครับก็มีความย้อนแย้งอยู่เหมือนกันโชว์ของลิซ่านะก็ได้รับคำชมเยอะอยู่ในบิลบอร์ดสำหรับผู้เขียนเนาะก็เรียกว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียดายอย่างเดียวเนาะเพราะว่าคุณแอนดูนะครับซึ่งเป็นนักเขียนของบิลบอร์ดเนี่ยก็ได้ออกมาทำสกู๊ปนี้เต็มๆให้อยู่เขานะชมว่าการแสดงของลิซ่าเนี่ยนำ energy ใหม่ๆและก็ความเป็น rockstar เข้ามาสู่เวที MTV โดยเธอนั้นได้นำบทเพลงทั้ง2บทเพลงเนี่ยมาแสดงเพื่อเป็นการเดบิวต์โซโล่ของเธอในเวทีนี้ด้วยและถ้าหากว่าย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีก่อนเธอก็เคยมาระเบิดพลังซูเปอร์สตาร์ในนามวง blackpink มาแล้วและในครั้งนี้เองเธอนั้นก็ได้รับเกียรติผู้นำเปิดเรื่องโดยปาริสฮิลตันมาเป็นผู้เปิดให้ ซึ่งปาริสฮิลตันเองสื่อเขาก็บอกว่าเธอเนี่ยอยู่ในระดับไอคอนของวัฒนธรรมนี้จริงๆ โดยในใจความสำคัญของปาริสฮิลตันที่กล่าวก็คือ "Tonight she makes her VMAs debut as a solo artist. That's hot and she's living. Give it up for Lisa." ความหมายก็คือคืนนี้เธอจะทำให้งาน VMAs เนี่ยเป็นงานเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวของเธอไปเลย แน่นอนครับว่ามันจะเซ็กซี่ซูซ่าระเบิดเถิดเทิงแน่นอน และเธอก็จะทำได้ดีในแบบของเธอเอง ปรบมือให้กับลิซ่า และนั่นคือคำที่ปาริสฮิลตันพูดจนผู้เขียนเนี่ยนะครับจำได้แล้วก็นำมาเขียนในบทความนี้ ก่อนที่จะบอกว่าซูเปอร์สตาร์นามว่าลิซ่าเนี่ยได้สวมชุดแดง และก็นั่งบนเก้าอี้เริ่มต้นด้วยเพลง New Woman ที่เป็นการทำผลงานร่วมกันกับโรซาเลียวาดลวดลายไปตามเก้าอี้ก่อนที่จะเดินไปสับบนพื้นที่ที่เลื่อนได้ แล้วเข้าสู่เพลง Rockstar โดยในเวทีนี้นะครับมีเปลวเพลิงเป็น background เป็นฉากหลังให้พร้อมกับนักเต้นชุดหนังขนาบข้าง Rockstar และก็ New Woman เนี่ยนะครับได้ขึ้นชาร์ตบิลบอร์ด Hot 100มาแล้ว โดยติดอันดับสูงสุดที่ 70 และก็ 97 และนอกจากนี้แล้วนะครับบิลบอร์ดเองก็ได้ทำ recap ที่เป็นคำพูดเนาะได้นำคำพูดลิซ่าออกมาเขียน ซึ่งมันเป็นข้อความที่ตอนที่ลิซ่าพูดตอนที่ได้รับรางวัลนะครับเขาบอกว่า Blink และก็ลิลลี่ทั่วโลกขอบคุณมากๆสำหรับรางวัลนี้ อันนี้เป็นคำสั้นๆเนาะจริงๆพูดยาวกว่านี้ แต่ว่าเนี่ยเขาคัดมาเป็นคำสั้นๆแต่ว่าได้ใจความนี่เป็นการพูดถึงชื่อลิลลี่ในงานประกาศรางวัลครั้งแรก หลังจากที่มีชื่อนี้มาหลายปี ซึ่งเธอเองก็รู้ก็เห็นมาตลอดแหละในหลาย ๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าลิลลี่ก็สู้เพื่อเธอขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นยอดวิวยอด engage ลิลลี่ก็จัดให้เธอไม่ได้พักเลย ทั้งนี้ก็เพื่อลบข้อครหาที่ใครต่อใครค่อนขอดเธอ และนั่นก็ทำให้คำพูดนี้ของลิซ่านะครับกลายเป็นหนึ่งคำที่ถูก recap ไว้ในบิลบอร์ดนั่นเอง
Blinks and Lilies all around the world. Thank you so much for this award.
และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ